พี่น้องประชาชนครับ ผมเรียนพี่น้องประชาชนเรื่องคดีชมพู่นะครับว่า หมายจับผมก็ยังยืนยันนะครับว่า จะออกไม่เกินที่15 กุมภาพันธ์ นะ ดังนั้นเนี่ยสัปดาห์นี้ก็ไม่มีหมายจับออก นะครับ เพราะว่า เขากำลังพิจารณากันอยู่นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันมีคนที่คิด วางแผนกัน เป็นขั้นเป็นตอน นะครับโดยที่ต้องการหวังเรตติ้ง ค่าโฆษณาของสื่อมวลชน แล้วก็มีคนคนหนึ่ง นะครับเนื่องจากว่าผมไม่เคยไปค้นบ้านเขามาก่อน คนคนนี้เนี่ย ได้มีการเกลียดชังผมมาก่อนอยู่แล้วนะครับคนหัวโล้นๆเนี่ยนะครับผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน นะผมเคยไปค้นบ้านเขามานะครับให้เจ้าหน้าที่ ทั้งสาธารณสุขทั้ง เจ้าที่ตำรวจทหารฝ่ายปกครองเข้าไปค้นบ้านเขามาแล้วนะครับ ในช่วงเวลาระยะหนึ่งนะหลังจากที่ค้นแล้วเนี่ย เราก็ให้โอกาสเขาชี้แจง ต่อสังคมว่า เขาเป็นพวก18มงกุฎไหมมีการหลอกลวงไหมซึ่งเขาสามารถชี้แจงได้ก็ถือว่านะครับเราก็ให้โอกาสในการชี้แจง สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยจนมาถึงวันนี้เนี่ย เขาโกรธผมมากสำหรับคนหัวโล้นคนนี้นะจึง มีความเกลียดชังผมเป็นทุนเดิม นะ ต่อมา อีกคนหนึ่งก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับวันนี้ผมอยากกราบเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศที่สื่อมวลชนไปเขียนว่า ทำไมอัจฉริยะถึงไปบ้านกกอกได้ นะครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า ไม่ใช่เฉพาะผมไปบ้านกกอกได้ ทนายรัชพลก็ไปบ้านกกอก ใครต่อใครก็ไปบ้านกกอกอย่าเอามาเปรียบเทียบกับผมนะครับเพราะว่ามันไม่ถูกต้องคือจะจับผมมาเป็นประเด็นกับ นะ กับทนายตั้มเนี่ยนะผมบอกให้เลยว่า ผมไม่ไปเล่นเกมกันด้วยเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้คือ นะครับ ผมบอกได้เลยว่าให้ทนายตั้มลงพื้นที่ไปเลยบ้านกกอกผมเรียนสาธารณจังหวัดนะครับว่า คือกฎระเบียบนะครับบางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าการลงเครื่องบินนะเนื่องจากว่าพื้นที่จังหวัดที่ผมอยู่เนี่ยเป็นจังหวัดสมุทรปราการ ไม่ได้เป็นเขตควบคุมสูงสุด นะครับเหมือนกับจังหวัดสมุทรสาครดังนั้นเนี่ยมันคนละเรื่องกันที่เขาเนี่ยต้องมีการประชุมนะครับที่บ้านกกอกเนี่ยเนื่องจากว่าคุณไปจากจังหวัดสมุทรสาครซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงสูงสุดอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับดังนั้นการที่คุณจะไปเนี่ยถ้าคุณไปลงเครื่องเนี่ยเขาจะกักตัว14วันตามระเบียบแต่ถ้าคุณไปรถยนต์เนี่ยเขาไม่ห้ามนะครับผมไปเนี่ยผมไปรถยนต์ผมไม่ได้ไปเครื่องเพราะผมไม่มีเงินนะผมไม่ได้มีมูลนิธิอะไรทั้งสิ้นแต่ผมไม่ใช้เงินส่วนตัวผมเลยไปรถยนต์นะครับแล้วผมผ่านการตรวจโควิดก่อนที่ผมจะไปบ้านกกอกนะครับแล้วผมไปเนี่ยผมไม่ใช่ซุปเปอร์สตาร์นะครับผมไปเนี่ยผมก็ไปพบแม่น้องชมพู่เสร็จแล้วผมก็กลับนะครับผมไม่ได้ไปเดินสำรวจหรือไปพบปะ ใครต่อใครไม่ใช่ผมไปแค่ไปพบกับแม่น้องชมพู่ในกกอกผมก็เดินทางกลับไปทำธุระของผมกับสายลับของผมนะพร้อมกับทีมนักข่าวนะแล้วผมก็กลับ ก็แค่นั้นเองอย่าไปเปรียบเทียบว่าทำไมอัจฉริยะมีอภิสิทธิ์เหนือชนชั้นในการที่จะไปไหนมาไหนก็ได้ไม่ใช่ครับผมไปนะผมต้อง ป้องกันตัวเองเพราะถ้าผมไปแล้วผมไปแพร่เชื้อให้คนอื่นผมก็บาปกรรม ถ้าผมนะครับไปติดจากคนอื่นผมก็กลัวผมก็ต้องกลัวเหมือนกันเพราะผมก็เป็นคนหนึ่งที่กลัวโรคโควิดดังนั้นทุกอย่างคือ ต้อง safety ตัวเราเองนะครับแล้วก็ ต้องไม่ให้คนอื่นเดือดร้อนเพราะเราดังนั้นก่อนไปก็มีการตรวจแล้วก็ไปรถยนต์ส่วนตัวไม่ได้ไปเครื่องบินนะครับต้องเข้าใจด้วยอย่าเปรียบเทียบกันสื่อก็เฮงซวยชิบหายเลยนะพูดตรงๆโคตรเฮงซวยเลยเอาผมไปชนตลอดนะเขาไม่มีราคาสำหรับผมนะครับ ผมพูดตรงๆว่า เราสู้กันมาหลายปีในเรื่องคดีฟาร์มก็ว่ากันไปอยู่ในเกมของศาลนะครับแล้วก็ไปอยู่ในทางคดี ผมไม่เคยแพ้คดีเขาต้องบอกก่อนที่เขาฟ้องผมมาหลายๆคดีมันเหมือนงูเหลือมเชือกกล้วยอยู่แล้วตอนนี้คดีนะครับผมไม่ได้กังวลนะก็สู้กันไปปีนี้มันต้องมีคนหนึ่งติดคุกแหละเอานี่พูดตรงๆระหว่างเขากับผมนะเพราะว่ามันเป็นคดีที่ขึ้นสู่การพิจารณาทั้งนั้นนะครับมันก็ต้องไปวัดกันที่ศาลดังนั้นอย่าเอามาชนกันเพราะว่ามันไม่เกี่ยวเขาจะไปบ้านกกอก3 วัน 5 วัน 7 วันก็เรื่องของเขาแต่ผมไม่ไปนะผมไม่ไปเล่นตามเกมสื่อผมไม่ไปเล่นตามเกมใครที่สำคัญนะครับผมเรียนพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศว่าสิ่งที่ผมทำหน้าที่ของผมคือ นะ ทำยังไงก็ได้ ให้คนร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่เนี่ย ถูกพิสูจน์ความจริงว่าเป็นคนคนนี้ซึ่ง ผมมั่นใจว่าไม่น่าจะเกินวันที่15น่าจะมีข่าวดีแค่นั้นเอง นะครับผมจะไปเมื่อไหร่เนี่ย นะไปวันที่จะมีการออกหมายจับหรือหมายจับออกแล้ว ผมถึงจะไปกกอกอีกครั้งหนึ่ง นะครับผมเรียนพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศให้ทราบ ผมยังยืนยันเหมือนเดิมว่าหวยจะออกที่ เทวดากับนางฟ้านะ แล้วที่สำคัญคือ เรื่อง การบุกรุกป่าสงวน ผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่ามีทนายคนหนึ่งเนี่ยนะ ไปไลฟ์สดและไปแนะนำนะครับ ว่าการบุกรุกที่ป่าสงวนเนี่ย ทำไมไม่ไปตรวจบ้านคนอื่นทำไมไม่ไปตรวจคนหมู่บ้านในกกอกทั้งหมด ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า บ้านกกอกเนี่ยเป็นป่าดงภูพาน เป็นพื้นที่ป่าสงวนดงภูพาน นะครับ ไม่มีเอกสารสิทธิ์ใดๆแต่ประชาชนที่อยู่อาศัยนะครับและทำมาหากินด้านเกษตรกรรม รัฐบาลอนุโลม ที่เขาอยู่ก่อนปี 41 อนุโลมให้ใช้พื้นที่ในการก่อสร้างในการ เกษตรกรรมและก็ทำการค้านะครับ แล้วก็พักอยู่อาศัย แล้วก็ที่สำคัญคือ เข้าร่วมโครงการของคทช.ซึ่งคทช.เนี่ยก็ยังไม่ประสบความสำเร็จหรอกผมจำได้ว่าทั้งประเทศมีไม่กี่ ได้ไม่กี่หมู่บ้านนะครับที่เขาเป็นเรื่องของการสำรวจคทช.เป็นเรื่องของการสำรวจแต่ที่ดินป่าสงวนเนี่ย ไม่สามารถซื้อขายเปลี่ยนมือได้ ตัวนายชัยพลเนี่ยนะครับ ได้มีการซื้อขายเปลี่ยนมือเพราะว่าให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐแล้วก็พ่อของนายชัยพลเนี่ยก็ออกมายอมรับแล้วว่ามีการซื้อขายเปลี่ยนมือจริง ดังนั้นเมื่อการซื้อขายเปลี่ยนมือที่ดินป่าสงวนที่ไม่มีเอกสารสิทธิคุ้มครองจึงถือว่าไม่ใช่ผู้ครอบครอง ก่อนปี 41 แล้วก็ไม่เข้าหลักเกณฑ์ของคทช.นะครับตามมติครม.นะผมเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบก่อนกฎหมาย ป่าสงวนเนี่ยหรือป่าไม้เนี่ยเป็นกฎหมายที่แม้กระทั่งปรินาเนี่ยนะสสปรินาเนี่ยกลัวนักกลัวหนาถึงขนาดต้องใช้เอกสารสิทธิ์สสคุ้มครองมาถึงวันนี้เนี่ย นะครับเพราะว่าอะไรเพราะคุณปรินารู้อยู่แล้วว่าถ้าสู้คดีป่าไม้หรือป่าสงวนกับกรมป่าไม้เนี่ย ไม่สามารถสู้ได้อยู่แล้วเพราะว่ากฎหมายของ ป่าสงวนหรือป่าไม้เนี่ยมีโทษจำคุก4ปีถึง20ปีปรับ 200,000 ถึง 2 ล้านบาทเป็นกฎหมายเฉพาะ นะครับเป็นกฎหมายเฉพาะให้ทนายความเก่งแค่ไหนก็ไม่เคยมีใครสู้ได้ในเรื่องของคดีการบุกรุกป่าสงวนหรือป่าไม้มันเป็นกฎหมายเฉพาะที่เป็นกฎหมายพิเศษ นะครับอันนี้เรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบว่าที่มีทนายคนหนึ่งไป live สดเนี่ยแล้วก็แนะนำ1 2 3 4 5น่ะไอ้เนี่ยรู้ไม่จริงนะรู้ไม่จริงไม่พอนะยังเสือกไปทำเขาท้องอีกนะอันเนี้ยผมได้ฟังว่า ทนายแบบเนี้ยถ้าใครไปจ้างเป็นทนายความติดคุกตายห่าหมดอย่าลืมนะครับว่าเวลาติดคุกเนี่ยคือผู้เสียหายผู้ต้องหาติดคุกไม่ใช่ทนายติดคุก ดังนั้นเราอยากจะพูดให้ฟังว่าเรื่องนี้ ต้องคิดนะครับให้ละเอียด ผมทำงานมา 8-9 ปีนะครับในชมรมนิติกรรม ถ้าไม่ชัวร์ ไม่ไปร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับนะ ถ้าผมไม่แน่จริงผมไม่จับทนายชื่อดังนะครับ ได้หมายจับ2ใบหรอกนะ โดยการนะครับ ออกหมายจับได้2ใบนะคดีแต่ละคดีที่เราทำเนี่ยนะครับ เราไม่ชัวร์เราไม่ออกอาวุธ เรามั่นใจว่าตรงนี้เป็นที่ดินป่าสงวนป่าดงภูพานนะครับการก่อสร้างที่ไม่รับอนุญาตผมเป็นวิศวกรโยธานะครับตามใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรโยธา คุณบอกว่า ไม่จำเป็นต้องมีวิศวกร ไม่ใช่ครับ เมื่อวานนี้ที่โคราช สะพานยังพังเลย นั้นขนาดมีวิศวกรยังสะพานยังพัง ผมถามว่าเวลาที่คุณก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณทำสิ่งที่ถูกต้อง นะครับเพื่อประโยชน์สาธารณะคุณต้องไปทำที่วัดครับ ไปทำที่วัดวัดเนี่ยมีข้อยกเว้น นะครับวัดมีข้อยกเว้นไม่ต้องขออนุญาต คุณไปเช็คได้เลยครับวัดมีข้อยกเว้นไม่ต้องขออนุญาต นะครับสิ่งปลูกสร้างของวัดไม่ต้องขออนุญาตแต่ถ้าคุณสร้างในที่ดินของส่วนตัวนะครับเพื่อประโยชน์ทางการค้าเพื่อประโยชน์ทาง พุทธพาณิชย์ คุณต้องขออนุญาตเนี่ยเนื่องจากเป็นที่ดินของป่าไม้เนื่องจากเป็นที่ดินของป่าสงวนเนี่ยต้อง ทางกรมป่าไม้เป็นคนดูแล อธิบดีกรมป่าไม้ต้องเป็นคนอนุมัติใบอนุญาตให้กับคนที่จะสิ่งปลูกสร้าง นะครับเรื่องนี้ไปศึกษากฎหมายให้ดีก่อนนะทนายความที่แนะนำนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ อย่าสอนคนในทางที่ผิดเป็นทนายความต้องแนะนำประชาชนในทางที่ถูกต้องในทางที่ อย่าทำผิดกฎหมายที่ผมไม่ต้องไปตรวจชาวบ้านคนอื่นเพราะเราสำรวจมาหมดแล้วว่าไม่มีประชาชนในหมู่บ้านกกอกคนไหนไปสร้างสิ่งที่เป็นพุทธพาณิชย์เพื่อมุ่งหวังผลประโยชน์เรื่องของรายได้ดอกไม้ธูปเทียนหรือเครื่องรางของขลังหรือนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ นางรำนะหรือจะเป็นเรื่องของร่างทรงหรือจะเป็นเรื่องของ พระเดรัจฉานบางองค์นะครับเพราะว่าเราถือว่าไม่ใช่พระนะพวกนี้เพราะถือว่าเดรัจฉานวิชาคือจอมขมังเวทพวกนี้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันเป็นการมุ่งหวังทางพุทธพาณิชย์ ลำพังคนบางคนเนี่ยนะครับคิดไม่ได้หรอกที่จะมาสร้าง พวก สิ่งต่างๆเหล่านี้จะมานิมิตว่าโอ้ยเป็น วังพญานาคจะมานิมิตเป็น ไอ้เรื่องอย่างนี้มันทำไม่ได้หรอกจะมี ของ มาเป็นล้านล้านบาทจะมีการสร้าง อันนี้มันไม่ใช่การคิดของคนคนนี้แน่นอนต้องมีคนคิดให้หลังจากที่คดีน้องชมพู่เสียชีวิตแล้ว นะประมาณ2 เดือนถึงมีขบวนการที่ทำเรื่องเหล็กไหลถึงจะมีขบวนการที่ทำเรื่องของ นะพญานาค นะครับก่อนหน้านี้ผมไม่รู้หรอกว่าเขาสัมผัสยังไงแต่ถ้าเราดูจากไทม์ไลน์ดูจากการเช็คข้อมูลเนี่ย2 เดือนหลังจากน้องชมพู่เสียชีวิตจึงมีเดรัจฉานวิชามาเสนอเรื่อง วังพญานาค นะแล้วก็มีการเตรียมการที่จะมีเรื่องของบริษัทที่ทำเรื่องของจิวเวลรี่พวกแหวนพวกสร้อยนะครับที่เกี่ยวกับพญานาคเกี่ยวกับ เหล็กไหลผมท้ายอย่างนี้ก็ได้ครับพี่น้องประชาชนครับ นะ สมัยก่อนเนี่ย พี่น้องประชาชนต้องรู้จักลูกแก้ว ที่ใส่ในหินน่ะแล้วก็ไปทุบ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  แล้วก็มันมาเป็นลูกแก้วเป็นสีสีเนี่ย นะ ผมเคยเอาเรื่องนี้ไปตรวจสอบที่กรมทรัพยากรธรณี นะปรากฏว่า เป็นหินเทียม นะเป็นหินเทียม ไม่ใช่ของจริงนะพูดปั๊บไฟดับเลยนะพูดถึงพวก ของไอ้พวก18มงกุฎเนี่ยไฟดับทันทีนะ ก็ต้องเรียนว่า นะคือเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องหลอกลวงทั้งสิ้น สุดท้ายเนี่ย มันไม่ใช่ลูกแก้วหรอกนะครับมันเป็นเรื่องของการที่มีการไปฝังไว้นะ เหล็กไหลถ้าแน่จริงนะครับ มันจะต้องอยู่กับคนที่มีคุณธรรม อยู่ที่เป็นคนที่ถือศีล มีความดีนะแต่ตั้งแต่ผมเกิดมาจนหัวล้านจนถึงวันนี้50 กว่าปีเนี่ย นะ ถ้าใครมีเหล็กไหลแล้วบอกยิงไม่เข้าเนี่ย นะ ลองดูไหม ผมว่า ให้ใครก็ได้ให้ จอมขมังเวทถือเหล็กไหลก็ได้ นะที่บอกมีเหล็กไหลเหล็กไหลยิงไม่เข้าเนี่ยมา ลองไหม ผมยินดีนะ ลองได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ ถ้าเราไปหลงเชื่อ ขบวนการที่สร้างความงมงาย ให้พอรู้นี่คนไทยทั้งประเทศชอบหวย ความหวังของคนจนคืออะไรคือหวยรัฐบาลหวยใต้ดิน สิ่งต่างๆเหล่านี้เราห้ามกันไม่ได้ ความเชื่อแม้กระทั่งต้นไม้ทุกคนก็ยังไปถูถูถู นะครับ จากต้น ตะเคียนกลายเป็นมาค่า กลายเป็นไม้มาค่านะก็บอกว่า เจ้าแม่โสระพีนะ ไม่ได้ขึ้นรถกรมป่าไม้ไป เดี๋ยวอัญเชิญกลับมาอยู่ที่ตอไม้ได้ พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับเราต้องใช้ความคิด วิเคราะห์แล้วก็ใช้เหตุผล อย่าให้เขาโน้มน้าวโดย หลงเชื่อจนกระทั่งโอนไวนะ อะไรก็แล้วแต่เชื่อไปหมด เราใช้ความคิดอย่าให้เขาบอกว่าก็มึงเสือกโง่เองไงก็มึงโง่เอง ไอ้คำนี้มันคือความที่เจ็บปวด วันหนึ่งเนี่ยนะครับภายภาคหน้าเนี่ย มันจะเหมือนกับคดีครูจอมทรัพย์ที่ผมทำสุดท้ายมันบอกอ้าวเสือกโง่เองโอนมาให้กูล้านหนึ่งอะนะมันมีคนนะที่เป็นคนดังโอนเงินมาให้ครูจอมทรัพย์ล้านหนึ่งก็ถูกด่ามาแล้วว่าเสือกโง่เองนะ ดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันไม่มีหรอกครับ นะ จากเจ้าแม่ตะเคียนกลายเป็นไม้มาค่าแล้วยังจะกลับมาเป็นตอไม้อีกสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเห็นอยู่แล้วว่า เขาพูดกลับไปกลับมานะเจ้าแม่โสระพีเจ้าแม่โสระพาอะไรก็มันไม่มีจริงหรอกผมบอกพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศเลยครับว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้นะ ผมบอกได้เลยว่า มันไม่จริงเหล็กไหลมันก็ไม่มีจริงนะ ไอ้พญานาคเนี่ยผมไม่ได้ลบหลู่แต่ผมพูดตรงๆว่าผมยังไม่เคยเห็นแต่ที่ผมเห็นคือของเก๊ของหลอกลวงทั้งนั้นนะครับผมถามว่า ถ้าวันนี้พี่น้องประชาชนไม่ทำงาน นะเป็นลอดท้องพญานาคแล้วจะเฮงจะปังจะรวยนะแล้วก็ล้างสวย ป่านนี้ ทุกบ้าน ทุกวัดสร้างพญานาคหมดแล้ว นะครับ อันนี้ผมให้ข้อคิดนะครับว่า ลองคิดพิจารณาดู นะถ้ามันเฮงมันปัง มันป่านนี้ทุกบ้าน นะผมไม่เห็นบ้านเจ้าของ CP หรือบ้านเบียร์ช้างหรือบ้านเศรษฐีในประเทศไทยนะนักธุรกิจนะระดับ100 ล้านระดับ10 ล้าน20 ล้านต้องสร้างพญานาคในบ้านเลยหรือต้องมี เหล็กไหลหรือต้องมี นะวัตถุมงคลที่เป็นพญานาคไม่มี เขามีพ่อแม่ ผมเห็นคนดังๆนะที่มีเงินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดาราศิลปินนะเขาจะมีอะไรมีรูปพ่อแม่เขาติดอยู่ที่บ้าน มีรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับติดอยู่ที่บ้าน นะเขากราบไหว้พ่อแม่เขากราบไหว้นะครับแล้วก็มีพระพุทธรูปที่เป็น หลวงปู่ทวดหลวงปู่มั่นนะ ที่เป็นเกจิอาจารย์ดังๆนะหรือพระสังฆราชสิ่งเหล่านี้ผมเห็นทุกบ้านมี แล้วเขาก็กราบไหว้บูชาโดยเฉพาะความกตัญญูรู้คุณต่อพ่อแม่นี่คือสิ่งสำคัญคนที่เคารพนับถือแม่พ่อแม่เนี่ยถือว่าเป็นคนที่นะครับลูกกตัญญู นะ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองไม่มีตกต่ำเพื่อนผมบางคนเนี่ยปีใหม่1 มกราเนี่ยจะต้องเอาตีนมาให้ต้องเอาเท้าแม่เนี่ยนะมาเหยียบหน้า แล้วก็เอาน้ำล้างเท้าแม่เนี่ย มาราดในวันปีใหม่เพื่อเป็นสิริมงคล นะอันนี้เราเห็นมา ตลอดระยะเวลาที่เราจนหัวล้านแล้วจะ50 กว่าปีแล้วนะครับ ผมเรียนพี่น้องประชาชนเลยว่า มันเป็นเรื่องความงมงายเพราะเขาใช้จิตวิทยาในการหลอกลวง นะ มันไม่มีหรอกครับเพราะพอคุณไปเนี่ยนะ อันดับแรกคือหนึ่งต้องทำอะไร ซื้อดอกไม้ธูปเทียนแล้ว นะพอไหว้เสร็จปั๊บ นะทำอะไร เดี๋ยวนี้บางทีใบ CMC ต้องเสียตังค์ นะ ผมบอกเทคนิคให้ฟังนะครับว่า คุณไป200คน300คน นะ ไอ้พวกนี้มันมีหน้าม้า มันมีหน้าม้าเป็นชุด มันทำไงรู้ไหม มันไปซื้อลอตเตอรี่จากกองสลากที่วันที่ถูกหวยอ่ะวันที่16หวยออกอ่ะ พอหวยออกปั๊บมันจะต้องมีคนไปขึ้นเงินลอตเตอรี่ มันก็จะไปขอซื้อลอตเตอรี่โดยที่ทางคนขายคนที่ถูกเนี่ยจะต้องไปให้กองสลากแล้วหัก 2% พวกนี้บอกพี่ไม่ต้องผมให้พี่เต็มเลย สมมติถูก รางวัลที่2 200,000สมมตินะครับยกตัวอย่าง เดิมหัก 2% คือหัก 4,000 ผมให้พี่ 200,000 เต็มแล้วผมขอลอตเตอรี่มา แล้วทำไมมันก็ถ่ายรูปไงครับ ถ่ายรูปเอารางวัลที่1บ้างรางวัลที่2บ้าง3บ้าง4บ้างนะเอา มาเรียงให้เป็นเห็นว่าถูกเลขท้าย3ตัวถูกเลขท้าย2ตัวเนี่ยพอมาไหว้วังพญานาคพอมาไหว้ตรงวันนี้ตรงวันนี้อ่ะเสร็จแล้วมันก็ไปโพสต์ให้เครือข่ายไปโพสต์ ทุกคนก็บอกโอ้ ไอ้นี่ ถูกหวยกันนี่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยเนี่ย ไอ้คนนี้ไปไหว้ที่เนี่ยถูกรางวัลที่1ไอ้เนี่ยไปไหว้นี่ถูกรางวัลที่2นี่คือเทคนิคของขบวนการต้มตุ๋นหลอกลวงพี่น้องประชาชนคนประเทศที่ผมจับกุมมาแล้ว นะครับผมจับมาแล้ว อันนี้คือสุดท้ายเนี่ยสารภาพว่าไปซื้อลอตเตอรี่จากกองสลากมานะ มันเป็นเรื่องหลอกลวงทั้งสิ้น มันไม่มีใครที่ ถ้ามันจะถูกเนี่ยมันถูกได้ตัวมันเองบางคนเนี่ยลอตเตอรี่ผ่านมาหน้าบ้านเนี่ยเหลือใบเดียว อ่ะช่วยยัดหน่อยนั่นก็ถูกถ้าคนมันจะเฮงคนมันจะ มีโชควาสนามันก็ถูกโดยตัวมันเองไม่จำเป็นที่จะต้องไปกราบไหว้ นะครับที่ไหน สิ่งสำคัญคือพ่อแม่ นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับสิ่งต่างๆนี้หรือพระพุทธรูปในบ้าน เป็นสิ่งที่เราต้องกราบไหว้บูชาทำบุญตักบาตรถวายสังฆทานนะครับทำให้เราให้เสริมดวงเราให้ดีขึ้นนี่คือสิ่งที่ควรจะทำแต่ไม่ใช่ว่าไปบ้าบอคอแตกกับพวกเหลวไหลคือ พวกงมงายพวกเหล็กไหลพวก พญานาคมันไม่มีจริงนะครับถ้ามีจริงป่านี้ช่วยหาให้ผมดูหน่อยว่าอยู่ตรงไหน นะครับ เราไม่ได้ลบหลู่แต่เรารู้เลยว่าในจังหวัดมุกดาหารเนี่ยมีความเชื่อเรื่องเหล็กไหลมีความเชื่อเรื่องพญานาค นะจังหวัดหนองคายเนี่ยลูกไฟขึ้นตูมตูมตูมเนี่ยนี่เขาก็อยากไปดูว่าลูกไฟมาแต่มันก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าลูกไฟขึ้นมายังไง นะครับ ดังนั้นคือผมให้ข้อคิดแค่นั้นแหละนะครับคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะแต่ผมบอกได้เลยว่าคดีบุกรุกป่าสงวนเนี่ยรอดยากนะครับรอดยาก ไม่มีใครรอดหรอกแล้วผมกราบขอร้องพี่น้องประชาชนนะครับว่าใครที่ถามผมเรื่องคดีคุณปรินามาเนี่ยผมบล็อกหมดนะครับผมบล็อกเลยไม่ต้องมาอยู่เพจผมเพราะว่าคุณปรินาผมบอกแล้วว่าเอกสารสิทธิ์คุ้มครองเขาอยู่สิ้นเดือนกุมภาสภาปิดทีนี้แหละถึงคิวปรินาที่จะต้องไปอัยการนะครับที่จังหวัดราชบุรีนะแล้วจะขึ้นศาลเมื่อไหร่นะก็แล้วแต่อัยการแล้วนะครับเราบอกไม่ได้แต่ว่า คุณปรินาใช้เอกสารสิทธิ์คุ้มครองเพราะอะไรเพราะเขากลัวติดคุก คดีบุกรุกป่าเนี่ยเป็นคดีที่กฎหมายเฉพาะตัวสู้ไม่ได้แล้วครับตามมาตรา 14 เนี่ยนะประกอบมาตรา 31 ถ้าเป็นป่าสงวนเนี่ยโทษจำคุก 4 ปีถึง 20 ปีปรับ 200,000 ถึง 2 ล้านนะ ทนายคนไหนมาเถอะให้ทนายตั้มด้วยไปว่าความให้เลยนะ ผมจะเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับและสิ่งสำคัญนะครับผมจะบอกให้เลยว่า ผมรู้จักขบวนการพวกทนายพวกนี้ดีนะ ไปทีไรก็ต้องได้เงินนะ และที่สำคัญคือ พวกนี้มันยังไม่รับงานหรอก ยังไม่มีการเซ็นสัญญาว่าจ้างหรอกนะมันจะดูกระแสก่อน กระแสว่า สมมตินะครับสมมตินะไอ้กอเนี่ยกระแสเนี่ย พอมันโดนจับเนี่ย มันจะดูกระแสว่า ถ้าไปรับออเดอร์แล้วเนี่ยรับงานเนี่ย กูจะทัวร์ลงเปล่า ประเด็นที่สองคือ เอ้ย คดีนี้ยากนะเพราะว่าโอ้สังคมกดดันอย่างหนัก ขอ5 ล้านได้ไหม นะ ถ้าฝั่งผู้ต้องหาบอกว่า โอ้พี่ผมไม่มีหรอกผมมีแค่ ล้านเดียวเอง โอเคงั้นผมไม่เอานะ แล้วก็เอามาแถลงข่าวเลยว่าเนื่องจากคดีนี้เนี่ย นะเราไปตรวจสอบมาแล้วเราลงพื้นที่มาแล้วเราเชื่อว่า ผู้ต้องหาเนี่ยน่าจะทำได้น่าจะทำจริงเราขอไม่รับทำคดีเพื่อ ความยุติธรรมที่ให้กับครอบครัวคนตายแม่งดูดิพูดสวยหรูได้ฮีโร่อีกได้ผลงานอีกนี่คือความระยำอัปปีของกระบวนการพวกนี้ทั้งนั้น นะอยู่กันมาจนรู้ทางกันหมดแล้วมันเหมือนงูเหลือมเชือกกล้วยแล้ว รู้ขี้รู้ไส้แม่งหมดอะนะ แต่ละคดีที่ทำมาเนี่ยเรารู้หมด เรามานั่งตามเก็บคดีที่ ประชาชนถูกกระทำเนี่ยเยอะแยะมากมาย นะครับ พวกนี้ไม่มีฟรีนะไม่มีมาฟรีครับมีแต่มาเฟียพวกนี้นะผมบอกให้เลยไม่ใช่มาฟรีมาดิมาเฟีย สิ่งต่างๆเหล่านี้ เราอยากให้พี่น้องประชาชนคิดนะครับคิดวิเคราะห์ให้ดี สื่อก็อย่าจันไรเกินไปบางช่องนะเอาเด็ก2เอาเด็ก3ขวบมาหากินไม่หยุดหย่อน ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า วันนี้เนี่ย นะรอผมก็จะไม่พูดนะต่อไปนี้นะครับไม่ต้องถาม ผมจะรอวันที่หมายจับออกแล้วผมก็จะไปนะครับผมจะไปนอนรอ นะครับหนุมาน นะ ผมจะไปรอ หนุมานแค่นั้นเองนะ ก็เรียนพี่น้องประชาชนเรื่องนี้ก็คือจะจบแค่นี้นะครับแล้วก็อย่าหลงเชื่ออย่าโอนไว อย่าคิดว่าเป็นเรื่องที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่มีหรอกครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะคือพ่อแม่คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและที่สำคัญคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือพระพุทธรูปในบ้านที่ท่านบูชาบ้านผมเนี่ยนะมีทั้งหลวงปู่ทวดนะมีทั้งหลวงพ่อเงินมีทั้งสมเด็จพระนเรศวรนะครับ มีทั้งสมเด็จ โสธร นะมีเยอะแยะ ที่เป็นพระพุทธรูปที่เป็นดังๆนะ ผมเนี่ยไม่เคยที่จะ ไปนับถือพวกพญานาค หรือเหล็กไหลหรืออะไรนี่เลยไม่เคยถือนะ ผมบอกให้พี่น้องประชาชนดูเลยว่า นะครับ สิ่งที่เราแฝนนะ เนี่ย ผมแฝนหลวงปู่ทวด นะครับหลวงปู่ทวดของผมนะ นี่หลวงพ่อคูณ นี่หลวงพ่อคูณนะ นี่คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่9นี่หลวงพ่ออี นะครับ สิ่งที่ผมแฝงเนี่ยคือ พุทธคุณในเรื่องของการทำความดี นะครับเมตตาบารมีแคล้วคลาดปลอดภัย นะ รุ่นพวกนี้ผม <laughs> เขาไปทดลองมาแล้ว โดนยิงยิงไม่เข้านะ ดังนั้นเนี่ยคือสิ่งที่เราใส่เพื่อป้องกัน นะ ไม่รู้ดิเกิดมาตั้งแต่ เด็กจนโตเลย54 ปีเนี่ย ผมแคล้วคลาดมาตลอดนะ กับการทำความดีเพราะว่ามี หลวงปู่ทวดเนี่ยคุ้มครอง นะครับ หลวงพ่อคูณคุ้มครอง นะ มีทั้งบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ผมห้อยมาตั้งแต่ ตลอดชีวิตผมเนี่ยนะจนถึงปัจจุบันเนี่ย นะสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราทำความดีเพื่อชาติบ้านเมืองทำความดีเพื่อแผ่นดิน นะ แล้วก็ พรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าว 10 โมง ก็จะมีไลฟ์สดให้พี่น้องประชาชนดูแผนผังในการทำงานของเรา ที่เรารวบรวมพยานหลักฐานเนี่ย มาเกือบ 2 สัปดาห์ในการจับฐานเรือจำนวน 10 กว่าคนนะครับในการค้ายาเสพติด นะครับแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะไปช่วยเด็กอีกนะและยังมีคดีสำคัญที่เราต้องทำอีกเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยคดีน้องชมพู่วันนี้ผม เรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะพูดแล้วก็ จะมีงานสำคัญที่ต้องทำอีกหลายอย่างและถึงวันที่ จะมีหมายจับออกคดีน้องชมพู่ถ้าผมไปที่กกอกเมื่อไหร่พี่น้องประชาชนก็ ติดตามได้นะครับ